พี่ทำแบบนี้ทำไม พี่ทำทำไมอะทำทำไมทำทำไมทำทำไมอะฮะ พี่ไม่ห่วงมนกับลูกเลยใช่ไหม ไม่ว่าจะโทรศัพท์หรือจดหมายอะทำไมพี่ถึงไม่ติดต่อมาทำไม
ไม่ใช่ว่าพี่ไม่อยากติดต่อมานะมน แต่พี่ละอายใจอะ รู้ไหมที่ผ่านมา พี่ไม่เคยนอนหลับได้เลยนะ แต่ว่าตอนนี้พี่เลิกทุกอย่างแล้ว พี่ทำงานทุกอย่างเพื่อหาเงินมาใช้หนี้ แต่ว่าลูกเก่งกว่าพี่มาก เพียงไม่กี่ปี ลูกก็ใช้หนี้หมดแล้ว
เพราะแบบนี้ใช่ไหม เพราะว่าลูกใช้หนี้ให้หมดแล้วใช่ไหม ถึงได้กลับมา
9 years of You แต่ละปีที่มีเธอดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน 31 และแอป oneD.